มาค่ะพี่น้องถึงกับขนลุกกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอาในวันนี้ค่ะพี่น้องนะคะสำหรับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะสาวน้อยหนึ่งนี่ล่ะว่ากันมาไปทำการแสดงอยู่ทางซีกิตโคราชค่ะพี่น้อง วัดบุใหญ่นะคะอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาสำหรับบอโจก่อนหน้านี้เพิ่นก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะว่า วันเสาร์จะเหงาได้ยังไงเจอกันแฟนๆทางสูงเนินพันนะพี่น้องว่ากันว่ามื้อนี้มีคนกะเดินทางไปส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลามอะหยาคือเก่านะคะเรียกได้ว่าฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอนะคะเป็นที่แน่ชัดค่ะพี่น้องว่าสำหรับในมื้อนี้วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะพี่น้องเนาะนะอย่างทางด้านอ่าพยากรณ์อากาศเพิ่นได้มีการออกมาประกาศแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะว่าในมื้อนี้นี่ล่ะพายุสิเข้าหลายจังหวัดด้วยกันนะก็ให้หลากหลายจังหวัดเตรียมรับมือคำว่าพายุนั่นล่ะค่ะพี่น้องคำว่าพายุนะคะก็บ่มีอีหยังที่สิหลีกเลี่ยงได้นะคะคันสิเกิดก็คือเกิดได้เลยนะคะคือแบบไม่สามารถมีใครที่จะห้ามได้ว่าเอออย่าตกเด้ออย่าพายุมาเด้อไม่มีใครสามารถห้ามได้ค่ะพี่น้องนะคะแล้วนี่ล่ะในมื้อนี้ก็ว่ากันว่ามีหลากหลายจังหวัดนะคะที่นี่ล่ะได้เกิดพายุเนาะพี่น้องเนาะบางหม่องบางบ่อนนี่ถึงกับขนาดที่แบบว่าลูกเห็บตกเลยก็มีนะคะส่วนแอดมินค่ะพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ทางเพชรบูรณ์ว่ากันว่าฝนก็ตกฟ้าก็ฮ้องนะคือกันนะก็เป็นพายุนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับมื้อแลงนี้ทางอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้วันที่ยี่สิบหกนะคะมื้อนี้วันที่ยี่สิบหกทางสาวน้อยนี่ไปทำการแสดงอยู่อ่าซีเกตโคราชค่ะพี่น้องจังหวัดนครราชสีมานะคะแล้วนี่ล่ะมื้อแลงนี้นะคะหลายคนก็คือสิพากันคิดยากนำอ่าคณะหมอลำต่างๆเนาะพี่น้องเนาะว่าสิทำการแสดงได้บ่จั่งซี้แหมเพราะว่ามื้อนี้อย่างที่หลายคนได้ทราบกันดีว่ามีพายุเข้าหลายคนก็เป็นห่วงในของเรื่องเรื่องนี้นะคะกับคณะหมอรอมหมอลำนะแล้วก็นี่ล่ะสำหรับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องนะคะเหมือนกับสิได้เจอแล้วนะคะกับพายุนะคะทางนครราชสีมาเหมือนกับสิเจอแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่าได้เห็นบอสโจก่อนหน้านี้เพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวประมาณยี่สิบแปดนาทีนะคะบอกว่าฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอพันนะพี่น้องเหมือนฝนสิเศร้าตกแล้วเนาะพี่น้องเนาะนานแล้วแอดมินได้เลื่อนไปเห็นภาพภาพหนึ่งว่ามันเป็นภาพค่ะพี่น้องเป็นวิดีโอวิดีโอหนึ่งนะคะในขณะที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้มีการจุดธูปก็ถือว่าเป็นการจุดธูปไล่ฝนนั่นแหละค่ะพี่น้องที่หลายๆคนพากันดูนะคะนี่แหละอุ๋งอิ๋งน้องได้มีการจุดธูปไล่ฝนค่ะพี่น้อง แอดมินได้เข้าไปเบิ่งนะคะโอ้โหเรียกได้ว่า ขนลุกกันเลยทีเดียวนะคะเอาเดี๋ยวสิว่าพี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้สักก่อนนะคะแล้วสิมาเว้ารายละเอียดให้พี่แฟนคลับได้ฟังทีหลังนะเอาไปเบิ่งคลิปกัน นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจังใดนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะโอ้โหเรียกได้ว่า ขนลุกกันเลยทีเดียว ก็บ่รู้คือกันว่าอุ๋งอิ๋งน้องได้เว้าอีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะนะคะแต่ว่าอ่าแอดมินรู้สึกว่าวินาทีที่อุ๋งอิ๋งน้องแบบ ได้เว้าได้ท่องหยังของน้องไปนะคะแอดมินก็บ่รู้นำน้องดอกแต่ว่ารู้สึกแบบ ที่ว่าจั่งใดล่ะ มันขนลุกแบบบอกบ่ถูกไหมคะพี่น้องขนลุกแบบ บอกไม่ถูก นะคะแล้วในขณะที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการ ท่องคาถาบ่บ่เชิงว่าเป็นการท่องคาถาค่ะพี่น้องก็เป็นการจุดธูปไล่ฝนประมาณนี้ล่ะเป็นการขอฟ้าขอฝนให้เปิดทางให้ทำการแสดงนะคะแบบเสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็นี่ล่ะแบบ ในตอนที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการจุดธูปตอนนั้นนี่ บ่มีบ่มีแบบ บ่มีลมบ่มีฟ้าบ่มีหยังเลยเด้ค่ะพี่น้องฟ้าก็บ่หยังจักอย่างวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะโอ้โหเรียกได้ว่า วินาทีที่อุ๋งอิ๋งแบบ ถือธูปขึ้นมานะคะแล้วน้องก็เว้าหยังของน้องแอดมินก็บ่รู้คือกันนะคะก็แบบเฮ็ดให้อ่าสิว่าจั่งใดล่ะขนลุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะแต่ว่าก็ แทบไม่น่าเชื่อค่ะพี่น้องฝนพายุนี่ก็มาอยู่แต่ว่าก็แอดมินคิดว่าบ่บ่น่าสิมาโดนบ่น่าสิมาโดนแป๊บๆนี่ก็แล้วๆนะคะพอฮอดเวลาทำการแสดงก็ทำการแสดงได้ปกติเหมือนเดิมค่ะพี่น้องนะคะพอฮอดยามสิทำการแสดงก็อ่านี่ล่ะถือว่าอ่า สิว่าจั่งใดล่ะนะคะก็อ่าต้องมารอเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นจั่งใดนะคะพายุสิมาบ่ก็ส่งกำลังใจให้ทำการแสดงให้ฮอดยามมื้อเช้าให้ฮอดเต้ยลาวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะสำหรับมื้อแลงนี้ว่ากันว่าก็ยังคงมีการทำการแสดงอ่าปกติเหมือนเดิมค่ะพี่น้องนะคะทางด้านผู้จัดเสี่ยบี อ่าเสี่ยบี้ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ยืนยันนะคะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ อ่าแสดงตามปกตินะคะมาเลยวัดบุใหญ่นะคะสูงเนินโคราชวาซานค่ะพี่น้อง นะก็ถือว่าสุดยอดมากๆเนาะพี่น้องเนาะสุดยอดอีหลี นะคะสำหรับอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันทอกนะคะขนาด ขนาดเป็นช่วงพายุเข้าแต่คนก็ยังไปเบิ่งหลาย คิดเบิ่งส่ำนั้นล่ะ นะคะคิดเบิ่งส่ำนั้นล่ะค่ะพี่น้องขนาดแบบอ่านี่ล่ะ แบบพายุเข้าคนก็ยังไปเบิ่งหลายนะคะก็ถือว่าสุดยอดมากๆเนาะพี่น้องเนาะถือว่าสุดยอดอีหลีคุณภาพวันเถาะนะคะคุณภาพนะคะแต่ว่ามื้อนี้หลายคนอาจสิอ่ามีมีส่วนหนึ่งที่แบบกังวลในเรื่องของพายุเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็อ่าบ่ได้ว่ากันนะคะบ่ได้ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ให้ระมัดระวังไว้ซะก่อนนะคะก็บ่ได้ถือว่าเป็นเรื่องผิดแต่ว่าก็มีส่วนหนึ่งที่แบบใจรักอีหลีค่ะพี่น้องจั่งใดก็ต้องเดินทางไปเบิ่งให้ได้นะคะเอาก็บ่ถือว่าผิดคือกันนะคะใจมันมักวันเถาะถือร่มไปกางส่ำนั้นก็จบเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานั่นนะคะพี่น้องก็ส่งกำลังใจให้สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับแล้วก็ส่งกำลังใจให้สำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะมื้อแลงนี้ก็ขอให้บ่มีอ่าพายุนะคะวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้อีกหลากหลายคณะหมอร้องหมอลำนำเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอ่าเป็นคณะหมอลำคณะใดก็ตามนะคะที่ได้ทำการแสดงในช่วงนี้วันเถาะนะคะขอให้อ่าสิว่าจั่งใดล่ะนะคะบ่บ่บ่แบบก็ขอให้ปลอดฟ้าปลอดฝนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันก็คือจั่งว่านั้นล่ะมันก็บ่สามารถที่สิห้ามกันได้เนี่ยเป็นช่วงที่พายุเข้าเนาะพี่น้องเนาะก็ให้ระมัดระวังเท่านั้นล่ะค่ะพี่น้องก็ส่งกำลังใจนะคะส่งกำลังใจเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานั่นล่ะค่ะพี่น้องก็อย่าลืมนะคะมื้อแลงนี้อยู่โคราชนะคะผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปส่งกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปส่งกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งได้อุ๋งอิ๋งน้องก็น่าสิออกประมาณช่วงเที่ยงคืนประมาณนี้บ่คันคันจำบ่ผิดเดะแอดมินก็บ่ได้ไปเบิ่งโดนแล้วล่ะนะคะก็คิดว่าประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะก็เบิ่งให้รอท่าเบิ่งอุ๋งอิ๋งเอาโลดล่ะเนาะพี่น้องเนาะรอเป็นกำลังใจให้น้องนะคะนั่นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะไว้กันใหม่สวัสดีค่ะ